ครูมีความจำเป็นที่จะต้องตื่นตัว แล้วก็มีการเรียนรู้และมีความพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียนในสถานการณ์ที่แตกต่างค่ะ ก็อย่างเช่นการผสมผสานรูปแบบ ห้า on นะคะ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ on-site on hand on demand และ on air ค่ะ เชื่อว่าการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ
ครูเป็นผู้แนะนำชี้ทางเป็นโค้ชในสิ่งที่เด็กสนใจหรือว่าสิ่งที่เด็กมีความสามารถนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเป็นแค่เรื่องวิชาการอย่างเดียวนะครับ อาจจะเป็นเรื่องอื่นอย่างเช่นเรื่องกีฬาหรือว่าเรื่องสื่อเรื่องอะไรแบบนี้ครับ เด็กอาจจะอยากเป็นยูทูบเบอร์สตรีมเมอร์หรือว่าเป็นเกมเมอร์นะครับ ก็อยากให้ครูสามารถที่จะเป็นโค้ชแล้วก็แนะนำเส้นทางให้เด็กที่จะอยากจะเดินในเส้นทางที่เขาสนใจได้ครับ
ครูที่มีความพร้อม พร้อมที่จะเรียนรู้ พร้อมที่จะปรับปรับเปลี่ยนแล้วก็เปิดรับสิ่งใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนรูปแบบวิธีการสอน การนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญในยุคปัจจุบันและเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันด้วยค่ะ
หนูก็อยากจะให้คุณครูนะใช้วิธีในการเรียนการสอนที่หลากหลายนะคะ รับฟังความคิดเห็นยอมรับความต่างของเด็กนะคะ เพื่อที่จะให้เด็กได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาสิ่งต่างๆ ร่วมกันค่ะ
ผมอยากให้ครูก้าวทันเทคโนโลยี มีทักษะในการใช้เทคโนโลยีประกอบกับการเรียนการสอนนะครับ ผมเชื่อนะครับว่าการใช้เทคโนโลยีประกอบกับการเรียนการสอน ในรูปแบบออนไลน์ของท่านจะมีประสิทธิภาพไม่แพ้กับการเรียนการสอนในห้องเรียนของท่านแน่นอนครับ
เป็นครูที่สามารถเรียนรู้ได้ในทุกๆสถานการณ์นะครับ ซึ่งยึดผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับ เป็นผู้เรียนทั้งในชั้นเรียนและก็นอกห้องเรียนก็ได้นะครับ และนอกจากผู้เรียนจะต้องเรียนรู้นะครับ ครูก็ต้องรู้จักเรียนรู้นะครับ รับมือกับสถานการณ์ปัจจุบัน และก็ให้ทันในยุคโลกาภิวัตน์ด้วยครับ
อยากจะให้ครูนะคะพัฒนาอาจจะเป็นสื่อหรือว่าเรียนรู้เท่าทันเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะเพื่อนำมาปรับใช้ในการสอนเพราะว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงยุคโควิดซึ่งอาจจะมีการเรียนแบบออนไลน์นะคะที่ต้องนำไปพัฒนาหรือนำมาปรับปรุงในการสอนนะคะ
ครูนี่ก็ต้อง เข้าใจเทคโนโลยีครับเป็นสำคัญเลย แล้วก็แน่นอนครับว่าในปัจจุบันครูต้องนำเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมาปรับใช้ในการสอนให้กับนักเรียน แล้วครูต้องเป็นคนหนึ่งที่ปรับตัวเก่งมากๆครับเพื่อที่จะให้นำสื่อมาสอนกับเด็กได้อย่างมีประสิทธิภาพครับผม
ครูที่มีมากกว่าจิตวิญญาณความเป็นครูนะครับก็คือต้องมีทักษะและแรงบันดาลใจในการที่จะใช้เทคโนโลยีเข้ามาปรับใช้ในการเรียนการสอนนะเพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ที่ดีครับแล้วก็มีประสิทธิภาพ
ก็อยากจะให้ก้าวทันเทคโนโลยีนะครับ เพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันก็มีการระบาดของโควิดด้วยนะครับ ก็จะเป็นการเรียนการสอนในรูปแบบของ ออนไลน์นะครับ
อยากให้คุณครูเปลี่ยนจากผู้สอนทำหน้าที่เป็นโค้ชนะคะ ก็คือช่วยเป็นผู้คอยชี้แนะ หรือเป็นผู้คอยช่วยให้เด็กได้เรียนรู้นะคะ หรือได้มีความคิดมีจินตนาการ ซึ่งจะมีคุณครูนั้นเป็นผู้ช่วยอยู่นั่นเองค่ะ
คุณครูจะต้องมีการรู้เท่าทันเทคโนโลยี เพราะเราจะได้นำเทคโนโลยีนี้นะคะไปใช้ในห้องเรียนออนไลน์ของเราให้นักเรียนเนี่ยมี active ในการเรียนรู้และก็สนใจกระตุ้นให้ผู้เรียนอยากรู้อยากเรียนมากยิ่งขึ้นค่ะ
แน่นอนว่าคุณครูจะต้องเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีนะคะ และที่สำคัญคุณครูต้องเป็นผู้ที่กระตุ้นแนวความคิดของเด็กๆนะคะ เปิดโอกาสให้เด็กได้เรียนรู้เป็นผู้ชี้แนะ เป็นผู้คอยให้คำแนะนำนะคะ เพราะว่าเด็กจะต้องก้าวทันสู่ของโลกของการเปลี่ยนแปลง และก็การใช้ชีวิตจริงในโลกปัจจุบันค่ะ
ในส่วนของแนวคิดของผมนะครับก็จะเป็นด้านในส่วนของด้านนวัตกรรมนะครับนวัตกรรมอะไรก็คือนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนนะครับซึ่งมีความแปลกใหม่นะครับทำอย่างไรไม่ให้เด็กเบื่อซึ่งสามารถบูรณาการให้เด็กร่วมกับหนังสือหรือว่าหน้ากระดานได้นะครับเด็กจะได้มีความสนใจมากขึ้นเด็กนักเรียนเมื่อผู้ปกครองมาปล่อยเราเข้าสู่ในโรงเรียนแล้วเราก็เปรียบเสมือนเป็นพ่อแม่เป็นคนที่สองของนักเรียนนะครับซึ่งเด็กจะต้องมีความไว้ใจความเชื่อใจแล้วก็เราต้องให้ความอบอุ่นแก่นักเรียนครับ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้ครูทุกๆท่านนะคะ แล้วก็บุคลากรทางการเรียนการสอนค่ะ ครูนะคะเป็นหัวใจหลักนะคะในการจัดการเรียนการสอนค่ะ ไม่ว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนไปยังไงนะคะ ก็สู้ๆค่ะ
ขอเป็นกำลังใจเล็กๆให้กับครูทุกๆคนเลยนะครับในสถานการณ์แบบนี้ที่ต้องปรับเปลี่ยนการเรียนการสอนอยากให้ครูทุกคนสู้ๆนะครับเราต้องผ่านวิกฤตนี้ไปได้ครับ
ค่ะ ในฐานะที่หนูเป็นนักศึกษาวิชาชีพครูนะคะ หนูเชื่อมั่นว่าคุณครูทุกท่านจะมีปณิธานเดียวกันก็คือ อยากจะเห็นนักเรียนของเรานะคะ มีความรู้และสามารถเติบโตสู่โลกภายนอกได้อย่างงดงามนะคะ แต่ในเมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้แล้ว หนูเชื่อว่าคุณครูไม่ได้เผชิญปัญหานี้เพียงลำพัง เราจะผ่านสถานการณ์นี้ไปด้วยกันนะคะ หนูขอเป็นกำลังใจให้คุณครูทุกท่านค่ะ
ในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ หนูก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ครูทุกท่านนะคะ ในการสร้างฝันให้เด็กได้ไปสู่ฝันนะคะ อย่ายอมแพ้ศรัทธาในวิชาชีพศรัทธาในเส้นทางที่เราเลือกสู้ๆค่ะ
ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณครูทั่วประเทศนะครับ สู้ๆนะครับ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ
คุณครูทุกท่านนะครับสู้ๆกับทุกๆปัญหานะครับดังคำกล่าวที่ว่ารากฐานของตึกคืออิฐรากฐานของชีวิตคือการศึกษานะครับผมก็อยากให้ครูทุกๆคนนะครับช่วยพัฒนาเด็กและเยาวชนนะครับให้ช่วยพัฒนาประเทศชาติด้วยครับ
เป็นกำลังใจนะคะให้คุณครูบางท่านอาจจะไม่มีความรู้เรื่องเทคโนโลยีก็อยากจะให้ครูสู้ๆในการเพิ่มพูนความรู้หรือว่านำตรงนี้มาปรับ
ก็อยากจะให้ครูสู้ๆกับวิกฤตโควิดของพวกเราที่เจอกันอยู่นะครับ แล้วก็อยากให้ครูอดทนเพื่ออนาคตของเด็กๆให้สดใสมากกว่าเดิมครับ ก็ให้ครูสู้ๆครับ
อยากให้คุณครูทุกคนครับมีกำลังใจในการทำงานนะครับ แล้วก็การสอนนักเรียนยึดผู้เรียนเป็นหลักนะครับ จะได้มีกำลังใจแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่หนักครับ เราก็จะผ่านไปด้วยกันครับ
ขอเป็นกำลังใจให้คุณครูทุกท่านนะครับ ก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ
สถานการณ์ในปัจจุบันนะคะก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกตินะคะก็อยากจะให้กำลังใจคุณครูทุกท่านสู้ไปด้วยกันนะคะและเชื่อว่าพวกเรานั้นจะผ่าน ช่วงวิกฤตนี้ไปได้อย่างอย่างแน่นอนค่ะ
ขอเป็นกำลังใจนะคะให้คุณครูไทยทุกท่านนะคะเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะสู้ๆค่ะ
ขอให้กำลังใจคุณครูทุกท่านนะคะการสอนออนไลน์ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะเพียงแค่เราเข้าใจแล้วก็จับจุดประเด็นการสอน ปรับบริบทให้สอดคล้องกับผู้เรียนของเรานะคะครูจิ๊บเชื่อว่าการเรียนรู้ผ่านการเรียนออนไลน์นั้นไม่ได้ยากอย่างที่คิดแล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณครูทุกท่านและก็เด็กๆผู้เรียนทุกคนนะคะ
ผมเชื่อมั่นว่าสถานการณ์ตรงนี้นะครับจะดีขึ้นและผมก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณครูทุกท่านนะครับสู้ไปด้วยกัน
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี